สวัสดีครับนักเรียน เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในการเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูแม็ก นายเจษฎากร อลามแก้ววงศ์ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรีแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. ประเภทของเครื่องดนตรีไทย และ 2. ประเภทของเครื่องดนตรีสากล ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนในเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทยไปแล้วนะครับ และในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลนะครับ มีต้นกำเนิดมาจากทวีปยุโรป และมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนเป็นที่นิยมไปทั่วโลก แบ่งออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้นะครับ 1. เครื่องสาย เป็นเครื่องดนตรีนะครับ ที่ทำให้เกิดเสียง โดยการทำให้สายสั่นสะเทือน แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. เครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียง ด้วยวิธีการดีด เช่น เบนโจ กีตาร์ เป็นต้นนะครับ 2. เครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยวิธีการสี เช่น ไวโอลิน วิโอลา เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างกันเลยนะครับ 2. เครื่องลมไม้ เป็นเครื่องดนตรีนะครับที่บรรเลงโดยการเป่า และที่เรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้ เพราะลิ้นของเครื่องเป่าประเภทนี้ทำมาจากไม้นะครับ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. เครื่องเป่าลมผ่านช่องลม เป็นเครื่องดนตรีที่มีลักษณะเป็นท่อ ผู้บรรเลงจะต้องเป่าลมเข้าไป แล้วบังคับเสียงตามวิธีเล่น เช่น ริคอร์เดอร์ ฟลูต เป็นต้นนะครับ 2. เครื่องเป่าลมผ่านลิ้น เป็นเครื่องดนตรีที่มีลิ้นอยู่ที่บริเวณปากเป่า ซึ่งลิ้นสามารถถอดเปลี่ยนได้ เช่น แซกโซโฟน โอโบ เป็นต้นนะครับ เราไปดูรูปตัวอย่างกันเลยนะครับ 3. เครื่องลมทองเหลือง เป็นเครื่องดนตรีนะครับที่บรรเลงโดยการเป่าลมผ่านริมฝีปากเข้าไปในกำพวดหรือเมาส์พีซนะครับ เครื่องดนตรีประเภทนี้มีส่วนประกอบที่สำคัญคือท่อลมทำจากโลหะขนาดต่างๆกัน เช่น ทรัมเป็ต ทรอมโบน เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างกันเลยนะครับ 4. เครื่องลิ่มนิ้ว เป็นเครื่องดนตรีนะครับที่บรรเลงโดยการใช้นิ้วมือกดลงบนลิ่มนิ้วของเครื่องดนตรีเพื่อเปลี่ยนระดับเสียงดนตรี การเกิดเสียงของเครื่องดนตรีในกลุ่มนี้มีหลายลักษณะ เช่น เปียโน เกิดเสียงโดยการกดคีย์ คีย์จะส่งแรงไปที่กลไกต่างๆภายในเครื่องนะครับ ทำให้สายโลหะที่ขึงตึงสั่นสะเทือน ทำให้เกิดเสียงดังขึ้น เครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดบางชนิด ทำให้เกิดเสียงโดยการเป่าลมไปยังลิ้นโลหะให้สั่นสะเทือน และใช้มือกดที่ลิ่มนิ้วทำให้เกิดเสียง เช่น เมโลเดียน คีย์บอร์ดไฟฟ้า เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างกันเลยนะครับ 5. เครื่องกระทบ เป็นเครื่องดนตรีนะครับที่ใช้เครื่องดนตรีตีกระทบกัน หรือใช้ไม้ตีเพื่อให้เกิดเสียง แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. เครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงไม่แน่นอน เป็นเครื่องดนตรีที่ไม่สามารถตีเป็นทำนอง แต่บรรเลงให้จังหวะได้ เช่น แทมบูริน ทอมบา เป็นต้นนะครับ 2. เครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงแน่นอน เป็นเครื่องดนตรีที่สามารถตีเป็นทำนองได้ เช่น เบลไลลา ไซโลโฟน เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างกันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนเรื่อง ประเภทของเครื่องดนตรีสากล วันนี้นักเรียนได้ความรู้อะไรกันบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวครูจะสรุปให้นักเรียนนะครับ เครื่องดนตรีสากลนะครับ จะแบ่งออกเป็น 5 ประเภท คือ 1. เครื่องสาย 2. เครื่องลมไม้ 3. เครื่องลมทองเหลือง 4. เครื่องลิ่มนิ้ว และ 5 นะครับ เครื่องกระทบ โอเคครับนักเรียน เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับ ให้นักเรียนนะครับ หยิบสมุดขึ้นมา แล้วเขียนวันที่ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะมีโจทย์พร้อมรูปภาพให้นักเรียนดูนะครับ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วตอบคำถามลงในสมุดนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ